เปลี่ยนผ้านะครับ เปลนะครับ เปลนั่งเปลนอนนี่แหละครับ มันขาดมันหมดอายุนะครับ เพราะว่าเราเก็บมาจากที่คนเขาเอาทิ้งนะครับ เราก็จะเอามาเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ แบบง่ายๆนะครับ คือเอาตัวอย่าง ของที่มันขาดนี้นะครับ เรา ก็เอามาทาบกับผ้าที่เรามีนะครับ ตอนนี้ก็เอาเหล็กตรงนี้ออกก่อนนะครับ วิธีเอาเหล็กออกก็หมุนไปตามนะครับ ให้มันเข้าร่องมันจะมีรูปร่องของมันอยู่ มันก็จะดึงออก เพราะว่ามันมีเหลี่ยมเขาย้ำหัวเหล็ก ไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เหล็กตัวนี้ พอดีทำมือเดียวมันอยากยุ่งยากสักหน่อย นะครับ เราทำให้มันเข้ารูปของมัน มันก็จะดึงออกช่องของมันได้นะครับ พอมันหย่อนตกลงไปอยู่ข้างล่างมันก็จะไม่หลุดนะครับ เพราะว่ามันมีการย้ำหัวเหล็กไว้นะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกนะครับ นี่ออกได้แล้วนะครับ นี่หัวเหล็กมันย้ำอย่างนี้ ดึงผ้าออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดึงผ้าออกเลย เพราะว่า เอาเหล็กออกแล้ว ดึงผ้าออกมันก็จะง่ายนะครับ เปรุ่นนี้จะดึงผ้าออกง่าย แต่เราไม่มีฟองน้ำใส่แบบนี้นะครับ เราจะใช้เศษผ้านะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ถ้าใคร มีเปลนั่งเปลนอนมันเสียนะครับ ก็ผ้าส่วนมากผ้ามันจะขาดนะครับ เราก็ไปทดลองหาวิธีนะครับ ทำเอง เหล็กมันจะมีเหล็กสั้นเหล็กยาวนะครับ เหล็กยาวจะอยู่ด้านบน เหล็กสั้นก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เขาย้ำหัวมาแบบนี้ เพื่อที่จะ เวลาเข้าไปอยู่ในร่องเวลาที่อยู่ในลักษณะที่ร่วงหย่อนลงนะมันจะ ไม่หลุดออกนะครับ ยังไงก็ไม่หลุดนะครับ นี่ สภาพเหล็กก็ยังดีๆ ยังใช้ได้นะครับ ก็คิดว่ายังประมาณสัก 70% นะครับ เผลอๆแบบว่าสียังไม่หลุดหล่อนเลยนะครับ แต่ผ้ามันขาดก่อนนะครับ เพราะว่าเขาใช้งานในร่มนะครับ นี่ผ้าตัวนี้เราก็จะเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราได้ผ้าตัวนี้เราก็มาจับขึ้นโต๊ะนะครับ เอาผ้าที่ เราจะเอามาเป็นตัว ตัดใหม่ไว้ข้างล่าง แล้วก็กะดูนะครับ กะดูว่าเราจะพับเข้าไปเท่าไหร่นะครับ เราจะเย็บเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่แบบสไตล์ ไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ เพราะว่า คือเราจะบรรจงละเลงไปแบบไหนได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมีกฎนะครับ เราเอาตามสไตล์ของเราใส่แบบใหม่เข้าไปเลยนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ คือทำแบบไม่ยุ่งยากนะไม่ต้องฉีดชอล์กฉีดอะไรแล้วก็ ตรงนี้มี เอากรรไกรกรีดไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปหาชอล์กมาฉีดไว้ทีหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องทำยาก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยที่เราจะพับเข้ามานะครับ ถ้าเราพับผ้าเข้ามานะครับ มันก็จะเพิ่มการนะครับแข็งแรงทนทานของผ้านะครับ เวลาเรานั่งมันจะยืดหยุ่นได้ แบบว่ายากสักหน่อย อายุการใช้งานมันก็จะนานนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เราจัดระเบียบเรียบๆแล้วก็ตัดเผื่อไปประมาณสัก นิ้วมือหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วมือนิดๆนะเพื่อที่จะพับเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไว้เป็นที่พับเข้าไปให้มันเป็น คมของผ้าให้มันเพิ่มความหนาขึ้นมานะครับ มันจะช่วยรับน้ำหนักของคนที่เข้าไปนั่งได้นะครับ ตอนนี้ก็ตัดมานะครับ ตัดแบบไม่ง่ายนะครับ เห็นไหมผมแทบไม่มีสายวัดนะครับ เพราะว่าเอาของจริงมาเลยแล้วก็มานั่งกะกะเอามันจะหนีกันไม่เท่าไหร่นะครับ จะไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเอาของจริงมาเลย นี่เอาของจริงมาเราก็เก็บไว้เราจะเอา ตรงไหนคือท่านผู้ชมก็เอาไปทำง่ายๆนะครับ ก็เอาผ้ามาวางลงว่าท่านผู้ชมจะกะว่าเหล็กมันจะเสียบเข้าไปเท่าไหร่นะครับ คือ มันไม่แทบไม่ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าผมทำ อันนี้แบบนี้ผมก็ไม่เคยทำนะเพราะว่าถ้ามีตัวอย่างทำได้หมดนะครับ แล้วก็ใช้ตัวอย่างที่มีอยู่ ตอนนี้หาชอล์กอยู่ได้ชอล์กแล้วเอาชอล์กมา mark นะครับ mark จืดตรงนี้ mark จืดตรงนี้ความยาวของแผ่นผ้า แล้วก็ ความกว้างแล้วก็ mark ความกว้างไว้นะครับ แล้วก็ความยาวเพื่อที่ เราทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ เรา mark ปึ๊บ แล้วก็มัดปึ๊บนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะพับผ้าเป็นรูปทรงนะครับ หลังจากที่เรา mark ไว้แล้ว อันนี้เป็นที่จะเสียบเหล็กเข้าไปนะครับ mark ไว้ เรา พอเราเช็คดูนะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ แล้วก็โยนผ้านี้ออกไป แล้วก็เอาผ้าผืนที่เราตัดได้เป็นผืนใหม่นะครับ เอาขึ้นมาพับ เอามือกรีดเป็นรูปทรงก่อนนะครับ เวลา ถ้ามีเตารีดทำก็ยิ่งดีนะครับ จะได้ฉากดีนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดเตารีดนะครับ จับปั๊บนะครับ พับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่พับขึ้นมา แล้วก็เอามือรีดเอาเลยนะครับ เอามือรีดเอาแบบง่ายๆเลยนี่ ดูฝั่งนี้มันค่อยง่ายนะครับ ท่านผู้ชม เอามือรีดมารีดมานะครับรีดมา เห็นไหม เพราะว่าถ้าเราเอามือรีดเป็นรูปผ้าไว้อย่างนี้เวลาเราไปเย็บเราก็จะเข้าใจง่ายนะครับ บางคนอาจจะทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับอาจจะใช้ชอล์กฉีดไว้ฉีดไว้แล้วก็ไปเย็บตามเส้นชอล์กหรือจะใช้ไม้บรรทัดวัด มาตรฐานกว่าผมอีกก็ได้นะครับวันนี้ผมคือช่างกะ ช่างเดาประมาณนั้นแหละครับ นี่เราก็เอามือรีดรีดแล้วก็พับหัวท้ายเข้ามา ก็เป็นนั้นว่าน่าจะประมาณนะครับน่าจะประมาณเสร็จนะครับพับหัวท้ายเข้ามา แล้วเราก็จะเอาไปขึ้นจักรเย็บนะครับคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกแบบไปยังไงนะครับคือถ้าเราไปถึงจักรเราก็ อาจจะเย็บไปอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับนี่พับหัวมาให้มันได้ที่ก่อนนะครับนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมพับหัวมาให้มันได้ที่สองข้างคือเราได้ความยาวเท่านี้แล้วละ พอได้ความยาวเท่านี้แล้วเราจะลงผ้าเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะไปตัวที่ ช่องเสียบเหล็กประมาณไหนนะครับนี่เราก็พับฝั่งนี้เข้ามาเห็นไหม อันนี้มันแล้วแต่ เปลนะครับมันมีหลายรุ่นนะครับเปลที่เราได้มาเพราะว่าอันนี้เราได้มาจากถังขยะ คือเขาเอาไปทิ้งเขาเห็นผ้ามันขาดนะครับเราก็เก็บมาเราว่า ถ้าผ้าขาดนี่สบายมากเลยเราทำได้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จัดรูปร่างเป็นทรงนะครับ ว่าเราจะ ขึ้นจักรมันจะต้องไปให้มันตรงกันประมาณเท่าไหร่นะครับโอ้ตอนนี้ก็จับรูปทรงขึ้นได้แล้ว ง่ายไหมครับท่านผู้ชมผมว่าหลายท่านก็ คงจะทำได้นะครับถ้าเย็บจักรเป็นนะครับหรือมีเศษผ้านะครับ เราก็ใช้แม่แบบจากตัวเดิมนะครับที่มันขาด เอามา จับทาบตัดได้เลยนะครับนี่ก็คือทำแบบง่ายๆนะครับ นี่คือผมเย็บมาแล้วนะครับคือผมไปขึ้นจากเย็บมานะครับพอเย็บมาแล้ว เดี๋ยวเราจะหาที่ไป เย็บผ้าแปะเข้าไปเพื่อที่จะไป เสียบนะครับเหล็กเนี่ยลอยได้เย็บแน่นแล้วนะครับนี่เย็บ คือท่านผู้ชมไปเย็บยังไงก็ได้ครับให้มันติดอย่าให้มันเปิดออกมานะครับนี่แล้วก็มาจับดู มันก็ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้วัดอะไรก็แค่ จับผ้าพับพับพับแล้วก็ขึ้นไปเย็บจักรมาเลยนะครับ ก็มาคำนวณดูแล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เย็บช่องนะครับเพื่อที่จะเสียบเหล็กเข้าไปนะครับ ตอนนี้ได้แผ่นผ้าที่ น่าจะแข็งแรงแล้วนะครับตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะแข็งแรงแล้วก็จะหาผ้ามา แปะ สี่มุมนะครับที่เรามาร์กช็อคไว้นะครับ คือเรามาร์กช็อคไว้เราจะใส่ ช่องเหล็ก ขาเสียบเหล็กของเปลนอนเข้าไปนะครับที่เป็นเหล็ก เอาตัวยาวมาตัดให้เป็น4แผ่นเลยนะครับนี่เพราะว่า ตัดตรงนี้แล้วเราก็ไปตัดให้มันได้4แผ่นเพื่อที่จะใส่4มุมนะครับ แบบไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชมเห็นผมทำแล้ว น่าจะไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สายวัดเลยนะครับ คือผมใช้กะกะกะเอาทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่งานระดับฝีมือขนาดนั้นนะครับงานแค่ใส่ เปลี่ยนผ้าตรงนี้เพราะว่าเราก็ใช้ผ้า ตามที่เรามีนะครับหรือบางคนอาจจะใช้เป็นผ้าเขียวที่ล้อมเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับถ้ามีนะครับ ถ้าบางคนไม่มีจักรผมว่าต้องหาวิธีเย็บมือให้ได้นะครับเอาเย็บมือ แต่ถ้ามีจักรมันจะทำเร็วกว่านะครับเย็บมือมันต้องใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชมมันต้องเย็บระบบแบบลูกโซ่นะครับมันถึงจะอยู่ นี่ใส่ช่องนี้ช่องยาวนะครับช่องยาวจะอยู่ด้านบนนะครับ ช่องสั้นนี้ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่าช่องยาวจะรับน้ำหนักเยอะนะครับแรงดึงลงมานะครับต้องให้ มีช่องเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะได้เอาไปขึ้นจักรแล้วนะครับ นี่ เอาไปขึ้นจักรนะครับตอนนี้ก็น่าจะ เห็นไหม ตอนนี้คือเย็บมาแล้วนะครับสี่มุมแล้วนะครับนี่เย็บล็อกสี่มุมข้างล่างก็จะเป็นรูให้เหล็กเข้าไปนี่เอาตัวอย่าง มาทาบดูซิว่าใกล้เคียงกันหรือเปล่า นี่นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับเอาตัวอย่างมาทาบดูนะครับ เราจะหาวิธีเจาะรูเพื่อที่จะใส่เหล็กรับน้ำหนักนะครับ2ตัวนะครับ เหล็กรับน้ำหนักนี้มันจะทำให้ผ้ามีอายุการใช้งานได้นานตอนนี้ก็ เจาะรูเข้าไปนะครับเจาะรูตรงที่เพื่อที่จะเสียบเหล็กเข้าไปนะครับ นี่แหละครับเป็นไงท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะทำกันได้นะครับ เจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อที่จะใส่เหล็กด้านบนนะครับช่องนี้เป็นช่องยาวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะทำ ตั้งนะครับ พับให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า ประมาณนี้นะครับที่จริงที่อัดคลิปมาได้ประมาณ17นาทีที่จริงนะทำนานกว่านี้นะครับเพราะว่า เราไม่มีบล็อก ที่ สำเร็จรูปอยู่แล้วเราต้องมาคำนวณกะว่าเราจะเย็บไปทิศทางไหนแล้วเราก็ ต้องเย็บตามผ้าของเราที่ผ้าเรามีนะครับเราไม่ได้ ทำเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับทำเหมือนของจริงขนาดนั้นเราก็ออกแบบดีไซน์ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เหล็กนะครับ ขาเหล็ก ขาเปลที่เราจะไปสวมเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ นี่ดึงมาแล้วก็จะไปสวมเข้าไปให้ท่านผู้ชมดูเลยว่า มันเอามาเปลี่ยนเองได้จริงๆนะครับ โต๊ะนี้น่าจะมีราคาไม่รู้กี่ร้อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นเขาทิ้งถังขยะ เรา ดูสภาพเหล็กแล้วเหล็กมันใหม่นี่แค่มันเป็นที่รอยผ้าขาดนะครับ เราก็เลยเอามาเพื่อที่จะเอามาซ่อมให้ท่านผู้ชมนะครับหรือ FC นะครับ ดูว่าเมื่อมัน ทำใหม่ได้จริงๆนะมัน ไม่ต้อง ซื้อใหม่นะครับ แต่ต้องมีสายช่างนะครับต้องเย็บผ้าเป็นสักหน่อยนะครับก็จะได้ทำง่ายแต่ถ้าคนที่เย็บจักรไม่เป็นอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับที่จริงทำให้ง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ผมคือ เน้นความแข็งแรงทนทานของผ้านะครับที่จริงผมจะทำแบบว่าเอาผ้าแค่แผ่นเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะได้เปลี่ยนผ้าบ่อยผมก็เลยจัดหนักนะครับจัดเต็มนะครับ แบบงานแฮนด์เมดที่มาตรฐาน ISO เลยนะครับ นี่เอาเหล็กใส่นี่ก็เสร็จนะครับ ตอนพอดีเราใส่เข้าไปแล้วมันมีแม่แบบที่เป็นผ้าสีเหลืองมันก็ทำง่ายนะครับ เหล็กก็ใส่ไปในช่องรูที่เราเอาปลายกรรไกรเจาะเข้าไปนะครับนี่ พอเราเอาปลายกรรไกรเจาะเข้าไปใส่เหล็ก เหล็กตัวนี้จะช่วยรับน้ำหนักนะครับ ช่วยให้ผ้าแข็งแรงแล้วก็ยึดโครงให้ แข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีล็อกของ การย้ำเหล็กเวลาเหลี่ยมที่มันรับน้ำหนักนะมันจะไม่หลุดนะครับ มันจะหลุดได้ตอนที่มันเข้าไปใน ช่องที่เราจับมันยกขึ้นให้เป็นรูปร่างตามของ ขาเหล็กมันถึงจะมีช่องให้มันหลุดออกมาได้นะครับ นี่ ใส่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างนี้นะครับไม่ออกแล้ว เดี๋ยวใส่ตัวล่างแล้วก็เสร็จนะครับทดลองนั่ง ดูได้เลยนะครับอันนี้ผ้าอย่างดีขนาดผ้าตัวอย่าง เป็นผ้าล่มบางนิดเดียวนะครับอันนี้เป็นผ้ายีนนะครับ ผ้ายีนอย่างดีเลยครับท่านนี้ หลายท่านหลายคนถ้ามีนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนผ้านี่เราสอยเอาก็ได้นะครับถ้ามีรอยขาดของเปลนะครับเราใช้เข็มสอยเอาก่อน นะครับอันนี้คือผ้ามันหมดอายุจริงๆแล้วนะครับเพราะว่าไปใช้งานตั้งตากแดดตากลมตากฝนนะครับมันก็เลยขึ้นราขึ้นเชื้อราผ้ามันผุนะครับแล้วก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ ตกลงนะครับแข็งโป๊กแล้วครับสรุปคือเราเปลี่ยนผ้าใหม่นะครับ แบบง่ายๆลองขึ้นมานั่งดูซิว่าจะ แข็งแรงทนทานขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวก็จะลองนั่งเทสดูว่าจะแข็งแรงลงตัวเหมือนเดิมไหมแต่ตัวเดิมมันจะมีหมอนอยู่ข้างบนนะครับเราไม่เอานะครับเพราะว่าตามที่ใส่หมอนไปแล้วมันอยากคอมันอยากตั้งเกินไป เอาแบบนี้สบายนะครับ หรือเราจะเอาหมอนที่อยู่ในผ้าสีเหลืองมาเย็บใส่ก็ได้นะครับแต่ไม่เอานะครับอันนี้คือเข้าท่าสวยแล้วนะครับ นี่ก็คงจะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองนั่งให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ว่าจะออกมารูปลักษณะแบบไหนดูข้างหลังนะครับเป็นผ้ายีน มีรอยขาวรอยดำอย่างสวยงามเลยนะครับงานนี้ เหล็กก็ยังใหม่แจ๋วอยู่นะครับ นี่ตั้งกล้องเดี๋ยวจะไปนั่งให้ท่านผู้ชมดูว่าจะ รับน้ำหนักได้ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับง่ายๆหลายท่านที่เป็นช่างนะครับ เย็บผ้าก็ น่าจะเอาไปทำกันได้นะครับ โอ้เข้าท่าดีเว้ย นี่นะครับ รูปทรงพับเข้าไปเห็นนะเก็บ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะครับงานนี้พี่น้องลาไปก่อนนะครับ วันนี้ซ่อมเปนอนเปนั่งนะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับวันนี้ แบบซ่อมเปลนอนที่ ง่าย ไม่ต้องวัด กะเอานะครับ ตามที่บล็อกของผ้าในเปลตัวเดิม สูตรง่ายๆลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ